นี่หรือที่เขาว่าเผ็ดกันจังอะนะ เฮ้ยก็อยากจะลองกับเขาบ้างอะนะ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง OSAPTV นะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็งานการก็ไม่ทำนะ คลิปก็ไม่ลงนะ <laughs> ก็ติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะล่าช้านิดนึง แต่ก็มาแน่นอนครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ ผมจะมารีวิวมาม่าเผ็ดนะครับผม <laughs> ช่องอื่นเขาก็จะรีวิวไปกันไปหมดแล้วนะ แต่ผมก็ อยากจะมารีวิวกับเพื่อนๆนะ ก็ไม่ต้องอธิบายมากนะ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันเผ็ดระดับไหนนะครับ <laughs> เผ็ดระดับที่เขากำหนดมาให้แบบว่าเผ็ดที่สุดอะที่สุดของเขาอะ กับระดับเผ็ดของผมที่ผมก็เป็นคนกินเผ็ดเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้จะได้ระดับไหนนะสำหรับผมนะ <laughs> ก็อยากจะลองกันนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก็จะไปทำเลยก็ผมจะ วิธีการทำก็จะไม่ทำให้ดูนะ ขี้เกียจนะครับ จะตัดไปตอนที่ สำเร็จแล้วแล้วก็ตอนกินเลยนะครับ ไปทำกันดีกว่า go โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะ ตอนที่ลวกเส้นนะครับ ผมลองชิมเส้นดูนึกว่ามันจะเผ็ดนะ ตอนนี้ผมก็เอาซอสเอาอะไรลงไปแล้วนะ เฮ้ย เหมือนโดนัทเลย กลิ่นแป้งของเส้นอะ แบบนั้นเลย ตอนแรกว่าจะกะไปถ่ายให้เห็นหน้านะ แต่กลัวไม่เชื่อว่าจะไม่กินจริงนะ <laughs> เอา หน่อยๆก่อนนะหน่อยๆนะหน่อยๆนะหน่อยๆนะ หน่อยๆนะ มันกลิ่นพริกขั่วไม่ไหม้อะ แต่รสชาติก็อร่อยนะครับ อร่อยอร่อย เอาอีกสักคำ เผ็ดอยู่นะ แต่ไอ้มาม่าไอ้ของเกาหลีอ่ะไอ้บักคูณไอ้คูณ2คูณ3อ่ะ รู้สึกว่ามันจะมาไวกว่านะหรือเปล่าโดยส่วนตัวผมนะ แต่ไม่รู้ มันเผ็ดอยู่นะแต่มันไม่เผ็ดมากสำหรับผมอะหรือมันจะมาตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเอาอีกคำ เริ่มมาแล้วตอนนี้ <laughs> ท้องเริ่มร้อนว่ะ พี่ท้องเริ่มร้อนว่ะ ลิ้นก็ไม่แสบนะ แต่มันเหมือนทั่วๆปากอะ มันเผ็ดทั่วปากเลยตอนเนี้ย เฮ้ยแต่แม่งท้อนแล้วเริ่มร้อนว่ะ เริ่มร้อนไอ้เหี้ย โอ้โห เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมันมา <laughs> เฮ้ย เอาอีก ด้วยปกติน้ำซอสมันเป็นน้ำมันนะ มันอาจจะเผ็ดนานหน่อยเพราะว่ามัน น้ำมันมันติดกับความเผ็ดอ่ะ มันก็เลยเคลือบทั้งปากเราไว้เลยอ่ะ มันอาจจะทำให้เราเผ็ดนานนะ จริงๆแต่ก็เผ็ดระดับหนึ่งเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย มันเผ็ดแบบเผ็ดร้อนอ่ะ เอาอีก มาอยู่นะ โอ้โหช้อนนี่แดงเลย ก็ไม่เท่าไหร่นะสำหรับผม เดี๋ยวลองกินเอา เฮ้ยแม่งกินน้ำแม่งปากชาเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะยังไม่รู้สึกแบบว่าเผ็ดที่สุดสำหรับผมนะ มันน่าจะมาแล้วมั้งขนาดนี้มันต้องมาแล้วมั้งขนาดนี้ โอ้โห เฮียพอกินน้ำไปแล้วกินอีกคำหนึ่ง เอาละ รู้สึกว่าเหมือน เรากินกะเพราพริกแห้งแล้วก็ใส่ใบกะเพราเยอะๆอ่ะแล้วมันจะออก เนี่ยออกลิ้นตรงเนี้ย ร้อนคอตรงเนี้ย ตอนนี้ใช่เลย โอ้โหไม่น่ากินน้ำเลย โอ้โห เนี่ยมันร้อนช่วงนี้แต่มันไม่ร้อนช่วงลิ้นเหมือนเรากินเผ็ดแบบเหมือนกินส้มตำอะไรประมาณนี้นะ กินส้มตำมันจะร้อนแบบช่วงลิ้นอ่ะแล้วก็ทั่วปากอ่ะอันนี้มันเนี่ยเริ่มมาเนี้ย เฮ้ย เอาอีก จะเอาให้หมด ตอนที่ก่อนยังไม่กินน้ำยังไม่รู้สึกเท่าไหร่นะ พอกินน้ำแล้วมากิน คำที่หลังจากกินน้ำอ่ะ รู้สึกเลยรู้สึกมากกว่าตอนแรกเลย เฮ้ย เอาว่ะ ตอนนี้ไม่รู้รสชาติอะไรแล้ว เผ็ดอย่างเดียวเลยเผ็ดกับร้อน ตอนนี้ เฮ้ยลิ้นชา โอ้โหฝ้า เหงื่อข้างใน ตรงหน้าผาก มันกระทบกับแว่นเป็นฝ้ามัวเลยตอนนั้นเหงื่อแตกอะ โอ้โห โอ้ ไม่น่ากินน้ำก่อนเลยเมื่อกี้ เฮ้ยมาว่ะ เอาขึ้นหน่อยดิ เฮ้ย พี่พอกินน้ำเอ้ยทำไมมันเผ็ดวะ เออว่ะ พอกินน้ำปุ๊บเผ็ดเลย ตอนนี้ทรมานสุดก็คือท้อง โอ้โห โอ้โหพอกินน้ำเอาละ โอ้โห ไม่หมดว่ะ ยังเผ็ดจริง ตอนแรกที่เก็บไว้มาพอกินน้ำแล้วแม่งมาสุดเลยตอนนี้ เตือนเลยนะครับน้องๆหนูๆเด็กๆนะครับอย่าทำตามนะ อันนี้เผ็ดจริงอันนี้สำหรับผมผมก็กินเผ็ดนะ เผ็ดจริงแต่ก็ทนได้นะ ทนได้ระดับนึงแต่เผ็ดจริงอ่ะ ไอ้เหี้ยมือชา ไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ เตือนเลยนะครับน้องๆหนูๆอย่าทำตามนะ ไม่ไหวว่าจะเอาให้หมดไม่หมดเลย พอละ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วโอ้ยกูเผ็ดมากเลยตอนเนี้ย